Compie un gesto.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงแบ่งปันพระวรสารเกี่ยวกับ การรับใช้ว่า
Abbiamo visto che i gesti di Gesù
การรับใช้ผู้ขัดสนยากไร้ที่สุดก็
sono
เท่ากับเรารับใช้พระเจ้าเที่ยงวันอาทิตย์ที่
più forti delle parole che usa.
สิบเก้า กันยายน สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกนำสวดทูตสวรรค์แจ้งข่าวณลานหน้ามหาวิหารนบุญเปโตรนครรัฐวาติกัน วันนี้พระองค์ทรงนำสัตบุรุษพิจารณาเรื่องราวของการรับใช้โดยตรัสว่า เมื่อเรารับใช้ผู้อื่น เราจะได้รับการโอบกอดจากพระเจ้า
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเริ่มนำสัตบุรุษพิจารณาพระวรสารประจำวันของนักบุญมาระโกบทที่
Il Vangelo della liturgia odierna
เก้าข้อสามสิบ
narra che lungo il cammino verso Gerusalemme
สามถึงสามสิบเจ็ดเรื่องผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด
i discepoli di Gesù discutevano su chi
ที่บรรดา ศิษย์ของพระเยซูเจ้า กำลังถกเถียงกัน
tra loro fosse il più grande.
ว่า ผู้ใดจะยิ่งใหญ่ไปกว่ากัน
Allora Gesù
ซึ่งพระเยซูเจ้าตรัสกับพวก เขาด้วยถ้อยคำที่รุนแรงที่ยังคงใช้ได้จวบจนทุกวันนี้
rivolse loro una frase forte che vale anche per noi oggi.
นั่นก็คือถ้าผู้ใดอยาก เป็นคนที่หนึ่ง
Se uno vuole essere il primo,
ก็ให้ ผู้นั้นทำตนเป็นคนสุดท้ายและเป็นผู้รับ
sia l'ultimo di tutti e il servitore di tutti.
ใช้ของทุกคน
Se tu vuoi essere il primo, devi andare alla coda, sei l'ultimo e servire tutti.
ในสายพระเนตรของพระเจ้าความยิ่งใหญ่และความสำเร็จ
Mediante questa frase lapidaria,
มิได้วัดจาก
il Signore inaugura un capovolgimento,
ตำแหน่งหน้าที่การงานทางสังคมหรือความมั่งคั่ง
rovescia i criteri che segnano
หากแต่วัดกันด้วยการรับใช้มิใช่วัดด้วยสิ่งที่ใครบางคนมี
che cosa conta davvero. Il valore di una persona
แ ต่วัดในสิ่งที่ใครบางคนมอบให้
non dipende più dal ruolo che ricopre,
จริงอยู่แนวคิดเรื่องการรับใช้
dal successo che ha,
นี้อาจดูเหมือน รถรับจ้างนิดหน่อยตรงที่มันจะเสื่อมสภาพ
dal lavoro che svolge, dal soldi, dai soldi in banca.
ไปตามการใช้งาน
No,
แต่มันมีความหมายที่ชัดเจนและเป็น
no,
รูปธรรมมากในพระวรสาร
non dipende di quello. La grandezza e la riuscita agli occhi di Dio
มันหมายถึงการปฏิบัติ ตนตามอย่างพระเยซูเจ้า
hanno
ที่เสด็จมาในโลกนี้มิใช่เพื่อให้ผู้ใดมา
un metro diverso. Si misurano sul servizio,
รับใช้พระองค์หากแต่เสด็จมาเพื่อรับใช้ผู้
non su quello che si ha, ma su quello che si dà.
อื่น
Vuoi primeggiare? Servi. Questa è la strada.
ดังนั้นหากเราต้องการที่จะติดตามพระเยซูเจ้า
Il quale,
เราก็ต้องดำเนิน
riassumendo in poche parole la sua vita,
ตามหนทางแห่งการ รับใช้
ha detto di essere venuto
ที่พระองค์เองทรงปูทางไว้
non per farsi servire, ma per servire.
ความ สัตย์ซื่อที่เรามีต่อ พระเจ้าขึ้นอยู่กับความเต็มใจที่จะรับใช้ของเรา
Così ha detto il Signore. Dunque, se vogliamo seguire Gesù,
ยิ่งเรารับใช้มากเท่าไหร่
dobbiamo percorrere la via che Lui stesso ha tracciato,
เราก็จะ ยิ่งตระหนักถึงการ ประทับอยู่ของพระเจ้ามากขึ้น เท่านั้น
la via del servizio.
เพราะเมื่อเรารับใช้ผู้อื่น เรากลับจะค้น
La nostra fedeltà al Signore
พบความรักและอ้อมกอดของพระเจ้า
dipende dalla nostra disponibilità a servire.
E questo lo sappiamo, costa. Questo spesso costa, perché sa di croce.
ในพระวรสารพระเยซูเจ้าทรงอธิบายถึงเรื่องนี้โดยทรงจูงเด็กเล็กๆคนหนึ่งมายืนกลาง
Più serviamo, più avvertiamo la presenza di Dio,
กลุ่มบรรดาศิษย์
soprattutto quando serviamo chi non ha da restituirci,
เด็กเล็กๆซึ่งไม่ได้ต้องการที่จะแสดงให้เห็นถึงความบริสุทธิ์สักเท่าใด
poveri, abbracciandone le difficoltà
หากแต่ต้องการจะแสดงถึงความ
e i bisogni con la tenera compassione.
เล็กน้อย มันคือผู้ต่ำต้อย ที่เราถูกเรียก
E lì scopriamo di essere a nostra volta
ร้องให้ไป รับใช้พวกเขา ผู้ที่ต้องการจะได้
amati e abbracciati
รับ
da Dio.
ซึ่งพวกเขาไม่สามารถจะให้อะไรตอบแทนเราได้
Gesù, proprio per illustrare questo,
ในการอ้าแขนรับผู้
dopo aver parlato del primato del servizio,
ขัดสนที่สุด และผู้คนที่อยู่ชาย ขอบที่สุด
compie un gesto.
ก็เท่ากับเราอ้าแขนรับพระเยซู เจ้าด้วยเพราะพระองค์ประทับอยู่ที่นั่น
Abbiamo visto che i gesti di Gesù sono più forti delle parole che usa.
แล้วทรงเชื้อเชิญ เราให้ตอบรับความท้าทาย
Accogliendo chi è al margine, chi è trascurato,
ของพระวรสารด้วยการถามตนเอง ว่า
accogliamo Gesù,
เรา ใส่ใจในผู้คนที่เขาต้องการความช่วยเหลือจากเราจริงๆหรือ
perché Egli sta lì e in un piccolo, in un povero che serviamo,
เปล่า หรือว่าเราเป็นเหมือนกับบรรดาศิษย์ใน พระวรสารที่โหยหาแต่ความพึงพอใจส่วนตัว
riceviamo anche noi significa servire? E concretamente,
และในแง่ที่เป็นรูป ธรรม
dedico tempo a qualche piccolo,
ฉันให้เวลากับผู้ต่ำต้อยกับผู้ที่
a una persona che non ha i mezzi per contraccambiare?
ไม่มีทางจะตอบแทนฉัน ได้บ้างหรือเปล่า
Mi occupo di qualcuno che non può restituirmi o solo dei miei parenti e amici? Sono domande che noi possiamo farci.
ที่สุด พระองค์ ทรงสรุปด้วยการสวดภาวนาวรขอพระแม่มารีผู้
La Vergine Maria, umile serva del Signore,
ได้รับพระพร ผู้รับใช้ อันต่ำต้อยของพระเจ้า
ci aiuti a comprendere che servire
ขอพระแม่โปรดทรงช่วยเราให้เข้าใจว่า
non ci fa diminuire,
การรับใช้มิได้เป็นการทับถม
ma ci fa crescere,
เรา
perché c'è più gioia
หากแต่กลับจะช่วยเราให้เจริญขึ้น
nel dare che nel ricevere. Auguro a tutti voi una buona domenica e per favore non dimenticatevi di pregare per me. Buon pranzo e arrivederci. Bravi ragazzi dell'Immacolata.